นะครับ ก็ต้องระวังน้ำเหล็กที่ย้อยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับเราสามารถที่จะเดินเต็มแนวได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ทะลุด้วยลวด2มิลลิเมตรที่เขามีขนาดเล็กแล้วเราสามารถใช้กระแสตู้เชื่อมต่ำลงมาได้นะครับโอเค สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ KRIS Chow Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับเหมือนเดิมครับพอดี มีเพื่อนๆสงสัยครับอาจจะมีข้อสงสัยว่า ตัว ลวดเชื่อมของ kovet นะครับ ขนาดเล็กตัวนี้เป็น 2.0 มิลลิเมตรยาว 30 เซนนะครับความยาวก็จะ ไม่ยาวมากนะครับทำให้มือใหม่ DIY ทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีลวดที่เล็ก คราวนี้นะครับจะสงสัยว่าแล้วกับตู้เชื่อมอื่นนะครับยี่ห้ออื่นตู้เชื่อมแบบอื่นจะสามารถเชื่อมได้ไหมนะครับเชื่อมได้ดีไหมเหมือนกับที่เขาลงตัวกับตู้เชื่อมของเขาเองก็คือ kovet ตัว 315 มินินะครับตัวนั้น MMA 315 มินิแล้วก็เรามาลองดูครับแล้วเขาบอกว่านะครับตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเชื่อมได้ทุกท่าเลยนะครับถ้าเชื่อมขึ้นเชื่อมลง เชื่อม overhead นะครับเชื่อมขนานนอนเชื่อมท่าราบ แล้วก็มีค่าแนะนำกระแสต่างๆมาที่ข้างกล่องนะครับท่าแฟลตก็คือท่าราบแล้วก็มี overhead vertical นะครับเชื่อมแนวดิ่งก็ให้ใช้กระแส 40 ถึง 60 นะครับถ้าท่าราบ 50 ถึง 70 ก็ถ้าเป็นท่าพวกที่แนว overhead นะครับแนวด้านราบอย่างเงี้ยเราจะเชื่อมที่กระแสต่ำกว่านะครับ เนื่องจากว่าเราต้องคุมไม่ให้น้ำหลอมละลายนั้นมันย้อยหยดมากเกินไปนะครับมันจะได้ติดอยู่กับชิ้นงานเราเยอะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานต่างๆนะครับในการทดสอบก็คือเป็นลวดเชื่อมแบบ E6013 นั่นเองนะครับโอเค คราวนี้ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยใช้ตู้เชื่อม2ยี่ห้อนะครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่ที่ผมชอบใช้หน้างานเวลาออกไปเชื่อมงานหนักๆก็คือเป็นยูมินินะครับจะมาเชื่อม MMA จะเปิดกระแสที่แค่20นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตู้เชื่อมอัลฟานะครับตัวนี้ก็ ทำงานได้ดีแล้วก็แปลงเป็นเชื่อมติ๊กได้ด้วยตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่ ปลอกแขนกับถุงมือครับผมในระหว่างนี้นะครับก็จะเห็นนะผมเตรียมชิ้นงานไว้แล้วนะครับเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนดีกว่านะครับเตรียมชิ้นงานไว้แล้วเป็นชิ้นงานที่เตรียมสมมุติจำลองในการทำงานหน้างานจริง นะครับจำลองในการทำงานหน้างานจริงคือจะมีท่าที่จะต้องเชื่อม overhead ด้านล่างตัวนี้เราไม่สามารถจะกลับงานที่เป็นโครงหลังคาเป็นหน้างานจริงๆได้เราก็ต้องเชื่อมท่าแบบนี้นะครับต้องเชื่อมท่าแบบนี้ ฟืดไปนะครับ ก็ถ้าเป็นเหล็กบางอย่างนี้เราก็ต้องเชื่อมมีเทคนิคการเชื่อมอีกนะครับแล้วเราก็จะหมุนมาด้านนี้สมมุติเรามาเจองานด้านนี้นะครับเชื่อมแบบแนวขนานนอนกับโลกนะครับเชื่อมไปฟืดแล้วท่านี้นะครับด้านบนก็เชื่อมไปเดี๋ยวเราจะสาธิตการเชื่อมนะครับเป็น overhead แล้วก็เป็นด้านข้างเชื่อมอย่างนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่า มีโอกาสที่จะทะลุได้นะครับเพราะผมไม่ได้เชื่อมยกจะเชื่อมแบบตามทฤษฎีการเชื่อมคือเชื่อมเดินเต็มตลอดแนวนะครับตัวนี้จะใช้วิธีการเชื่อมแบบเชื่อมเหล็กหนามาเชื่อมกับ ลวดเล็กที่ทำให้เราสามารถจะเชื่อมเหล็กบางๆได้ง่ายขึ้นซึ่งปกติถ้าเราใช้ลวดที่มีความใหญ่ 2.6 เนี่ยมันจะเชื่อมแล้วมันจะทะลุง่ายนะครับถ้าเหล็กบางประมาณนี้นะครับ2มิลลิเมตรเนาะ โอเคครับเดี๋ยวแนวแรกที่เราจะเชื่อมคือเป็น ท่า overhead นะครับต่อฉาก overhead ด้านบนอย่างนี้นะครับเป็นท่า P PA PB PC PD นะครับเป็นท่า PD ในการเชื่อมตัวนี้ โอเคครับ ผมจะเชื่อมมือเดียวนะครับเชื่อมอย่างนี้เชื่อมเดินหน้ามาทางนี้นะครับตัวนี้มันไม่นิ่งเดี๋ยวผมจะเอามือไปจับชิ้นงานไว้นิดนึงนะครับโอเคลองดู นะครับ ก็ต้องระวังน้ำเหล็กที่ย้อยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับเราสามารถที่จะเดินเต็มแนว ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ทะลุด้วยลวด2มิลลิเมตรที่เขามีขนาดเล็กแล้วเราสามารถใช้กระแสตู้เชื่อมต่ำลงมาได้นะครับโอเคเราพลิกมาด้านนี้นะครับโอเคมาเจองานที่เป็นลักษณะ เชื่อมแนวขนานนอนกับโลกผมเปลี่ยนจากการจับลวดมุมแบบนี้นะครับมาเปลี่ยนเป็นจับ แบบ เอียงขึ้นจำเป็นมากนะครับในการจับจะต้องจับให้ถูกโอเคครับผมจะเชื่อมเดินหน้าเหมือนเดิมนะครับ จะได้เกิดความร้อนสะสมในแนวเชื่อมน้อยหน่อยนะครับ มีการสายลวดเล็กน้อยนะครับ โอเค ตัวนี้เรียบร้อยนะครับก็ เชื่อมได้ดีนะครับเชื่อมได้ต่อเนื่อง smooth แล้วก็ด้านบนนะครับตัวนี้ ก็จะมีการเชื่อมเหมือนเดิมนะครับมุมลวดทิศทางคล้ายเดิม มีการ สายลวดเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับโอเค ในนี้ระวังน้ำเหล็กนะครับหยดเยอะ ก็มันก็โดนผมนั่นแหละครับแต่ว่าผมชินและทนไหว กับความร้อนที่เกิดกับผิวหนังนะครับ ก็ร้อนแต่ทนได้นะครับ เป็นความสามารถพิเศษห้ามลอกเลียนแบบนะครับโอเคลวด1เส้นนะครับผมเชื่อมได้ประมาณ3แนวหมดเส้นแล้วนะครับ3แนวตรงนี้แนวละ2นิ้วก็ประมาณ6นิ้วนะครับ ก็อันนี้ overhead อีกแนวหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรา ลวดใหม่นะครับ ลวดใหม่ก็จะสังเกตเห็นว่า เริ่ม arc ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับ ตู้อื่นที่ไม่ใช่ตู้ kovet นะครับ โอเคครับมุมลวดในการเข้าเชื่อมนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับตัว overhead ก็เป็นผ้าที่ใช้สอบด้วยนะครับสอบช่างเชื่อม โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามผมว่าเป็นไงบ้างในการใช้งานลวด 2.0 ตัวนี้ก็ทำงานได้ง่ายขึ้นครับใช้กระแสได้ต่ำลง โอกาสทะลุน้อยลงนะครับปกติถ้าเราใช้ลวดใหญ่ก็ได้ในการเชื่อมอย่างนี้นะครับถ้ามันทะลุค่อยตามมาเก็บตรงที่ทะลุอะไรเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่า ลวดเดียวก็ไม่ทะลุหรือว่าจริงๆลวดใหญ่เองถ้าช่างที่ชำนาญนะครับเขาก็จะเดินแบบ สายลวดเพื่อที่จะ ไล่น้ำลวดให้มันเห็นเลยครับว่าจุดที่ผ่านมามันทะลุนะครับแต่ว่ามันจะมีเทคนิคที่เหมือนกับว่าไล่น้ำหลอมเหล็กให้กลับไปกบไอ้ตรงที่มันแหว่งทะลุทะลุทะลุนะครับแล้วก็ไล่ตามมาไล่ตามมาไล่ตามหลังมาแล้วน้ำจะไปกบตรงนั้นก็คือเป็นประสบการณ์ของช่างแต่ละคนนะครับ ที่จะต้องพัฒนาฝีมือตัวเองเพื่อที่จะไปทำงานจริงหน้างานให้ได้นะครับหรือว่าจะไปสอบ เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรื่องทะลุอยู่แล้วว่าเราสอบเหล็กหนานะครับเหล็ก8มิล แล้วก็ท่อก็หนานะครับท่อสเก็ตด้วน40นะครับก็เป็นรายละเอียดตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปเจอจริงนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปสอบโอเคครับเดี๋ยวลองอีก ครับเชื่อมสบายๆเชื่อมมือเดียวด้วยนะครับ ก็ลวดมันสั้นนะครับเล็กแล้วก็สั้นเนี่ยทำให้เราทำงานมือสั่นน้อยลงด้วยทำงานง่ายด้วยนะครับโอเคครับก็ ประมาณนี้ เชื่อมงานจริงก็ไปเจอ overhead เจอแนวขนานนอนกับโลกสบายครับ เก็บงานได้ส่งงานได้สบายนะครับรอยเชื่อมดี ยังไม่ได้เคาะนะเพราะว่ามันร้อนอยู่มันจะเคาะยากนิดนึง เจ้าของบ้านก็ดีใจนะครับถ้าเราเป็นช่างมืออาชีพก็ ต้องทำงานให้คุ้มกับ นะครับค่าจ้างของเขานะครับ โอเคครับผมยังไงวันนี้นะครับสำหรับตัวลวดเชื่อม KV26 ของ kovet ก็เชื่อมได้ง่ายครับสำหรับตู้เชื่อมทุกๆยี่ห้อทุกๆรุ่นก็สามารถใช้ได้ถ้าให้ดีก็ไปซื้อนะครับไปใช้กับตู้เชื่อมของเขาเองก็ยิ่งดีนะครับเป็นตู้เชื่อม kovet MMA 315 มินินะครับก็ทำงานได้ดีเลยแล้วก็เชื่อมตัวเหล็กบางเหล็กอะไรได้ดีเหมือนกันนะครับจากเหมือนคลิปทดสอบครั้งก่อนโอเคครับยังไงวันนี้KRIS Chow Channel นะครับขอลาไปก่อนแล้วยังไงสวัสดีครับไปแล้วโย่เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ